สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือแพลตฟอร์ม Exnova นะคะ ที่ใช้ในการเทรด Blitz ของพวกเรา วัยรุ่น 5 วิ วันนี้ก็จะมาเริ่มต้นด้วยการแนะนำแถบเมนูแนะนำแพลตฟอร์มในเบื้องต้นก่อน มาเริ่มจากแถบบน ก็จะเป็นแถบสินทรัพย์ที่เราเลือก ตอนนี้หน้าจอจะเป็นกราฟเส้นของ EUR USD อันนี้ก็จะเป็นกราฟเส้นของ EUR BRL เราสามารถเลือกได้หลายสินทรัพย์ โดยการกดเพิ่มตรงนี้ เลือก Option สินทรัพย์ แล้วเลือก Blitz สินทรัพย์พวกนี้คือ เราสามารถเลือกเข้าเทรดได้หมดเลยค่ะ ในของ Blitz เลือกอีกสินทรัพย์หนึ่ง 5 สินทรัพย์ อันนี้เป็นกราฟ1ต่อ1 หรือเราจะเป็น 4 ก็ได้ 5 ก็ได้ เราสามารถเลือกตามที่เราชอบและถนัดในการมองได้เลยค่ะ มาดูฝั่งทางนี้บ้าง จำนวนเงินก็คือจำนวนเงินในการเทรดที่เราจะเข้าออเดอร์ เราสามารถพิมพ์ได้ พิมพ์ได้ จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราจะมาดูตรงนี้ ว่าสูงสุดต่ำสุดที่เข้าออเดอร์ได้ก็คือ 36,000 ซึ่งแต่ละสินทรัพย์จะไม่เหมือนกัน อันนี้ 73,000 อันนี้ช่องการหมดอายุก็คือระยะเวลาสัญญา เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ 5 วินาที 10 วินาที จนไปถึง 5 นาที อัตรากำไรที่เราได้ ซึ่งแต่ละสินทรัพย์จะมีอัตราการจ่ายที่แตกต่างกัน อันก็ 91 90 หรือบางอัน 85 ขึ้นกับการผันผวนของคู่เหรียญหรือสินทรัพย์นั้นๆ ในการเข้าเทรดเราก็เลือกแค่2ฝั่งก็คือขึ้นหรือลง พุทหรือคอนั่นเองค่ะ มาดูฝั่งแถบเมนูฝั่งนี้ ในตอนแรกที่ของการเข้าเทรดในการสมัคร เปิดหน้าแพลตฟอร์มมาปุ๊บ มันก็จะเป็นกราฟเส้นอันนี้ให้เรา ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะเป็นอันนี้กราฟเส้นมีเงา กราฟเส้นไม่มีเงา หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้ตามใจชอบเลย หรือจะเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ สีเราสามารถกำหนดได้แต่งได้หมดเลย เป็นกราฟแท่งได้หมด นี่เราจะตั้งไว้ที่กราฟแท่งเทียนแบบนี้ให้ดู ช่องที่ 2 คือช่วงเวลาแท่งเทียน ก็คือระยะเวลาของแท่งตอนนี้ 1 แท่งก็คือ 5 วินาที เราสามารถเปลี่ยนได้เป็น 1 แท่ง 10 วินาทีก็ได้ อันนี้คือ 1 แท่งคือระยะเวลา 10 วินาทีของกราฟแท่งนะคะ ได้หมด จะไป 1 นาทีก็ได้ 1 แท่งยาวนี่คือ 1 นาที นี่เราจะไว้ที่ 5 วิ อันนี้เป็นเครื่องมือกราฟิก เราเป็นเส้นที่สามารถที่จะขีดทาบได้ มาดูตัวนี้ ก็คือตัวชี้วัด ก็จะมี indicator มากมาย หรือสคริปต์ที่เราสามารถเพิ่มเข้ามาได้ เราสามารถเลือกใช้ indicator ได้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือแถบเมนูหน้าจอง่ายๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการตั้งค่าปิดเปิดเสียงได้นะคะ อันนี้จะเห็นเป็นพื้นหลังสีดำ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนลักษณะของกราฟได้หมดเลย จะเป็นสีขาวก็ได้ ใครชอบแบบไหน แบบนี้ก็ได้ สว่าง สดใส หรือจะเป็นมืดแบบนี้ก็ได้ สีส้ม ได้หมด เราสามารถเลือกได้เลยเมนูเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาไทยได้ ไม่มีปัญหาเลย ฝั่งด้านข้างนี้ ก็จะเป็นว่าเราเข้าออเดอร์อะไรบ้าง มันจะมีให้เราเห็น อันนี้ประวัติ ก็จะเป็นประวัติของการเทรดของเรา สนทนาเรามีข้อสงสัยอะไรเราสามารถแชทคุยกับ support ได้เลย โปรโมชั่นสำหรับจะมีช่วงเทศกาลหรือจะมีช่วงที่ทางโบรกมีโปรโมชั่นให้กับผู้เทรด ก็จะขึ้นตรงนี้ นี่ก็เป็นการแนะนำแถบเมนูหน้าจอแพลตฟอร์มการเทรดของโบรก Exnova คร่าวๆ ลองไปศึกษาก่อนการเทรด ลองไปคลิกจิ้มดูว่ามันคืออะไร ให้ชำนาญให้ถนัดจะได้ไม่จิ้มผิดจิ้มถูกกันนะคะ